ไปกันไมซ์วันนี้พาไปเปิดมุมมองใหม่สู่อนาคตอุตสาหกรรมไมซ์กับเทคโนโลยีดิจิทัลและ AI ในงาน MICE Winnovation SocialPad พร้อมฟังการบรรยายหัวข้อ Preparing for the AI Driven Future โดยดร.จารุวรรณพบกับ 6 บริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี แบ่งเป็น 3 กลุ่มตามธีม Fantastic, Flow and Fun เริ่มที่ Fantastic กับบริษัท BAKSTERS แพลตฟอร์มวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้าแบบผ่านกล้องวงจรปิด PRO-TOYS ผู้เชี่ยวชาญในการสร้างประสบการณ์พิเศษการใช้ Virtual Influencer มาถึงทีมที่ 2 Flow กับ EXPOPASS ผู้ให้บริการเทคโนโลยีการจัดงานอีเวนต์ Graffiti ผู้ให้บริการแผนที่ 3 มิติ พร้อมเพลิดเพลินไปกับประสบการณ์ Interactive ในทีม Fun กับบริษัท Logic Space มากับเครื่องมือติดที่ช่วยส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้เข้าร่วมกิจกรรมใครนะคะ ที่ไปงานแล้วอยากได้รูปสวยๆ แบบทันใจ ต้องนี่เลย Mango Mango ระบบค้นหาภาพด้วยการจดจำใบหน้า หากท่านใดสนใจเทคโนโลยีที่ช่วยในการจัดงานทาง TCEB ได้รวบรวมผู้ให้บริการไว้ที่ www.innocatalog.tceb.or.th ครั้งหน้าไปกันไมซ์จะไปกันที่ไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ